สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ประจำเดือนกันยายนปี 2568 ค่ะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อให้แต่ละลัคนาราศีได้นำเอาคำพยากรณ์ไปปรับใช้กับชีวิตของแต่ละคนนะคะแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าการดูดวงนั้นคุณควรจะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดวงชะตาของคุณในเดือนกันยายนปี 2568 นี้นะคะเป็นจังหวะเดือนที่คุณจะมีความตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็อาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่องด้วยนะคะเพราะว่าดวงดาวหลายดวงได้ทำการโคจรเคลื่อนย้ายในตำแหน่งที่ส่งผลกระทบต่อทั้งการงานการดำเนินชีวิตและก็สุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษค่ะโดยพื้นฐานแล้วชาวลัคนาราศีเมษก็จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอแต่ในเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าพลังงานรอบตัวนั้นบีบบังคับค่ะให้คุณต้องทำตามกฎเกณฑ์หรือระบบระเบียบอะไรบางอย่างหรือบีบบังคับให้คุณทำในสิ่งที่คุณยังไม่พร้อมค่ะการกระทำในบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินและความสัมพันธ์นะคะในเดือนนี้ค่ะดาวหลายดวงได้ทำการโคจรยกย้ายไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระอังคารดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระเกตซึ่งการโคจรยกย้ายนั้นก็ต่างกันในระยะเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้นทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษเจอกับเรื่องราวเจอกับบททดสอบแล้วก็มีเกณฑ์ได้เจอกับโอกาสควบคู่กันไปด้วยค่ะหากคุณรับมือกับทุกอย่างด้วยความมีสติและก็ความเด็ดขาดในแบบฉบับของตัวคุณเองคุณก็จะสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างแน่นอนค่ะเรามาพิจารณาอิทธิพลของดาวแต่ละดวงกันก่อนนะคะว่าดาวแต่ละดวงนั้นจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษอย่างไร เริ่มต้นกันที่ดาวดวงแรกก็คือดาวพระพุธค่ะในวันที่ 11 กันยายนปี 2568 ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ค่ะซึ่งดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันก็เท่ากับว่ามาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องพึงระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญา รวมไปถึงระมัดระวังในเรื่องของการพูดการเจรจาการสื่อสารให้มากขึ้นนะคะทำอะไรก็ต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบอย่าทำแบบหุนหันพลันแล่นมีโอกาสที่จะผิดพลาดจากความเร่งรีบของตัวคุณเองได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวแห่งการเรียนรู้ไหวพริบปฏิภาณนะคะสมัยก็มองว่าถ้าคุณเจอเรื่องราวที่ท้าทายเจอเรื่องราวที่ยากลำบากมันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่จะรับมือและจัดการค่ะ พอเข้าสู่วันที่ 12 กันยายน ปี 2568 ดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณด้วยนั้นได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีตุลค่ะมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาซึ่งเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนนะคะคู่ partner คู่ค้าคู่สัญญาการที่ดาวพระอังคารมาอยู่ในภพเรือนนี้เนี่ยอาจจะส่งเสริมทั้งในด้านบวกและด้านลบเลยนะถ้าเป็นในด้านบวกเนี่ยคุณอาจจะเจอกับคู่ partner คู่สัญญาที่ดีนะคะส่วนในด้านลบอาจจะเป็นจังหวะที่คุณเจอกับความตึงเครียดมีปากเสียงกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญามีความขัดแย้งทางด้านผลประโยชน์ได้นะคะมันเกิดขึ้นได้นะในด้านบวกอีกประการหนึ่งคือคู่ค้าคู่สัญญาสามารถที่จะผลักดันคุณให้ก้าวไปข้างหน้าได้ดีอย่างมากนะคะมีความกระตือรือร้นมีแนวคิดมีทัศนคติที่ตรงกันนะพอเข้าสู่วันที่ 13 กันยายน ปี 2568 ค่ะดาวพระเกตได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ มาอยู่ในราศีพฤษภนี้ก็ถือว่ามาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาดาวพระเกตเป็นดาวบุญเก่าค่ะดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวแห่งความเชื่อดาวแห่งความศรัทธาเมื่อมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินจะทำให้คุณมีโชคทางด้านการเงินมีโชคมีลาภจากบุญเก่าบารมีเก่าหรือการกระทำอะไรต่างๆนานาที่คุณเคยทำดีกับคนอื่นคุณเคยบริจาคคุณเคยร่วมบุญร่วมกุศลมันจะหนุนนำทำให้คุณมีโชคมีลาภทางการเงินนะคะมีช่องทางพิเศษเกิดขึ้นโดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงและเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะคะอาจจะมีโชคมีลาภจากความฝันนะดาวพระเกตมากระตุ้นอยู่ในเรือนการเงินจะทำให้เงินคล่องตัวค่ะมีกระแสเงินเข้ามีกระแสเงินออกหมุนเวียนเปลี่ยนดีมากค่ะ พอเข้าสู่วันที่ 16 กันยายน ปี 2568 ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ในราศีสิงห์นี้ถือว่าเป็นเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีเมษดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของความรักความสุขทรัพย์สินสิ่งสวยงามเป็นดาวตัวแทนของเพศหญิงค่ะแล้วพอโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความสุขความรักครั้งใหม่บุตรบริวารไอเดียการลงมือทำมันก็ยิ่งส่งเสริมกันมากๆเลยนะคะชาวลัคนาราศีเมษเวลามีไอเดียอะไรแล้วลงมือทำเนี่ยมันมีโอกาสประสบผลสำเร็จสูงนะหรือบางทีคุณก็มีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองเข้ามาได้ทรัพย์สินได้สิ่งของใหม่มาครอบครองบางทีนะชาวลัคนาราศีเมษเคยหวังว่าอยากจะซื้อสิ่งของบางอย่างมาครอบครองตั้งนานแล้วแต่ไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อได้หามาสักทีระยะนี้ก็ได้ซื้อมาครอบครองแล้วค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับบุตรบริวารด้วยนะใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลานช่วงนี้ลูกหลานตั้งใจเรียนทำคะแนนสอบได้เกรดดีนะคะหรือว่าแข่งขันได้สำเร็จหรืออาจจะมีความภาคภูมิใจในแง่มุมอื่นๆก็ได้ส่วนใครที่เป็นเจ้านายเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการมีลูกหลานบริวารเนี่ยนะคะก็จะเป็นจังหวะที่ลูกน้องทำผลงานให้กับคุณได้ดีนะคะส่งเสริมคุณคอยผลักดันคอยสนับสนุนงานให้มีความก้าวหน้าพัฒนาได้มากขึ้นค่ะก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีๆมากๆนะที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในราศีสิงห์ครั้งนี้ค่ะ พอเข้าสู่วันที่ 17 กันยายน ปี 2568 ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ค่ะมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาต้องระมัดระวังเรื่องชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศนะคะเพราะการที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในเรือนเสียแบบนี้อาจจะมีคนติฉินนินทาอาจจะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีมีคนใส่ร้ายใส่ความแทงข้างหลังเรื่องราวแบบนี้ต้องระมัดระวังค่ะ และเข้าสู่ช่วงปลายเดือนนะคะเป็นจังหวะที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะนอกจากจะยกย้ายในวันที่ 11 กันยาแล้วอีกครั้งก็คือ 28 กันยายนนั่นเองดาวพระพุธจะยกเข้าสู่ราศีตุลมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาจะส่งเสริมทำให้การเจรจาข้อตกลงเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความราบรื่นเรียบร้อยมากขึ้นการดิวงานจะปิดดิวได้การสื่อสารจะมีความชัดเจนคำพูดมีน้ำหนักวาจาพารวย วาจาส่งเสริมโชคลาภมาสู่ตัวคุณนี่แหละค่ะคือความโดดเด่นที่คุณจะได้รับในช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะต่อมาเรามาพิเคราะห์พิจารณาถึงผลกระทบต่อในแต่ละด้านสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะสมัยขอเริ่มต้นที่ด้านการงานกันก่อนนะคะในแง่มุมของการงานเนี่ยเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะเดือนที่คุณจะต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างถ้าจะว่าไปงานก็ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจาสื่อสารงานที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานหรือเกี่ยวข้องกับการเข้าสังคมเกี่ยวข้องกับผู้คนมันจะมีความยุ่งเหยิงยุ่งยากเข้ามาค่ะคุณอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างรอบตัวหรือเพื่อนร่วมงานรวมไปถึงชาวลัคนาราศีเมษคุณอาจจะเจอกับงานใหญ่ อาจจะเจอกับโปรเจกต์ใหญ่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบซึ่งมันมีความท้าทายอย่างมากแล้วพอคุณรับผิดชอบไปมันก็เกิดความเคร่งเครียดกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีมีการกดดันตัวเองนี่แหละค่ะมันเป็นผลพวงที่จะเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะด้วยปฏิภาณไหวพริบของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยสมัยมองว่าคุณจัดการได้นะคุณรับมือได้นะเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณมักจะกลัวไปก่อนนะคะคุณมักจะกังวลไปก่อนคิดมากไปก่อนเท่านั้นเองนะคะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือการถูกใส่ร้ายใส่ความการถูกติฉินนินทาการถูกใส่ร้ายป้ายสีบางครั้งบางทีเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอย support สนับสนุนและผลักดันเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมก็ได้ยินได้เห็นแล้วก็อิจฉาริษยากันเกิดขึ้นได้จนเอาเรื่องคุณไปพูดในทางเสียหายหายแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ด้วยนะคะ ในแง่มุมของการเงินการทองกันบ้างค่ะเดือนนี้เนี่ยมีข่าวดีนะทั้งด้านรายรับแล้วก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายด้วยเพราะดาวพระเกตโคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยจะส่งเสริมทำให้ตัวคุณมีโชคมีลาภทางการเงินแบบฟลุกๆมีเกณฑ์ได้เงินโบนัสมีเกณฑ์ได้เงินคืนมีเกณฑ์ได้ ค่าคอมมิชชั่นได้เงินเก่าจากลูกหนี้ที่หยิบยืมไปหรือได้รับรายได้ที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงแต่ก็มีรายจ่ายก้อนใหญ่เกิดขึ้นหลายรายการเลยนะคะบางคนก็จะจ่ายไปกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะรีโนเวทบ้านหรืออาจจะเป็นลักษณะของการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่เข้ามาในบ้านซ่อมแซมรถนะคะหรืออาจจะเป็นจังหวะที่มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพเกิดขึ้นก็ได้ค่ะต้องวางแผนการเงินนะคะมีเงินเข้ามามันก็มีเงินจ่ายออกไปเยอะเหมือนกันค่ะในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ถ้าจะพูดถึงคนโสดนะมีเกณฑ์จะได้พบรักครั้งใหม่ที่สดใสอย่างมากเลยทีเดียวดาวพระศุกร์นะคะโคจรสถิตอยู่ในเรือนปุตตะจะส่งเสริมทำให้คุณมีเสน่ห์อย่างมากนะคะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมีเสน่ห์ที่จะทำให้คนอื่นมาตกหลุมเสน่ห์คุณนะคะหรือเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยอาจจะได้ไปจีบไปชอบใครบางคนแล้วก็มีเกณฑ์จีบได้จีบติดด้วยนะ มีโอกาสได้เจอกับคนหน้าเด็กมีเกณฑ์ได้เจอกับคนหน้าตาดีประมาณนี้ด้วยค่ะส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะความสัมพันธ์จะชัดเจนมากขึ้นมีความหวาน เกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้วางแผนอนาคตร่วมกันกับคู่รักคนรักด้วยนั่นเองค่ะ ในแง่มุมของสุขภาพนะคะสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องพึงระมัดระวังหน่อยนะคะเพราะมีจังหวะที่ดาวพระอังคารเนี่ยดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีตุลนะคะนั่นก็คือมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาทำมุมเล็งมายังลัคนาราศีเกิดชาวเมษดาวพระอังคารถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์พอเล็งมาแบบนี้ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุระมัดระวังการเจ็บปวดตามกระดูกตามข้อตามเข่ากล้ามเนื้อต่างๆเอ็นฉีกขาดกล้ามเนื้อฉีกขาดเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้มากนะคะนี่คือสิ่งที่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีเมษนะแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะของแหลมของมีคมทิ่มตำเรื่องราวเหล่านี้ดูให้ดีนะคะอย่าชะล่าใจค่ะสิ่งที่โดดเด่นอย่างมากต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนนี้เนี่ยคือ ในแง่มุมของความสัมพันธ์กับคนรอบตัวแล้วก็เรื่องของการเงินการทองนะคะความสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมงานนะคะหรือแม้แต่คนรักคู่รักจะดีขึ้นแล้วก็เรื่องการเงินค่ะที่จะเป็นจังหวะพลิกชะตาชีวิตให้กับชาวลัคนาราศีเมษเลยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ยกระดับฐานะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของตัวคุณมีเงินเข้ามามากขึ้นมีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะได้สิ่งของที่ตัวเองต้องการนะคะได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองอยากใช้นั่นเองค่ะนี่คือสิ่งที่โดดเด่นอย่างมากค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ